สวัสดีค่ะ กระท่อมชมจันทร์ channel นะคะ ตอนนี้ป้าเปียกพามาดูดอกคูณอีกนะคะ เนื่องจากว่าวันนั้นที่ป้าเปียกขึ้นไลฟ์สดนะคะ ปรากฏว่ามัน ค่ะ ปรากฏว่ามันภาพมันไม่ได้เลยนะคะ เพราะว่ามันเน็ตอยู่ไกลนะคะ เน็ตไม่ถึง วันนี้ป้าเปียกก็เลยพามาดูอีกทีหนึ่งนะคะ พามาชมดอกคูณสวยนะคะ หวังว่าวันนี้จะได้นะ เพราะว่าไม่ไม่ไม่ใช่เน็ตนะคะ หวังว่าภาพจะชัดวันนั้นภาพไม่ชัดเลย นี่เห็นไหมคะ เพราะว่าเออแต่แต่ว่าเหลือน้อยแล้วนะคะสำหรับวันนี้ดอกคูณอยู่บนต้นก็จะเหลือไม่เยอะเหมือนวันนั้นนะคะ ใช่ เนื่องจากว่า นี่เห็นไหมคะป้าเปียกให้ดูโอ้โหต้นใหญ่นะคะ ต้นใหญ่ต้นสูงมากเนี่ย ดูสิคะเนี่ย ต้นใหญ่ต้นสูงมากเลยก็ให้ดูนะคะว่าเยอะนะคะ เสียดายมากวันนั้นขึ้นไลฟ์สด แต่ว่าภาพมันไม่สวยป้าเปียกก็เลยต้องลบคลิปนั้นออกก่อนนะคะ ลบไลฟ์ นั้นออกก่อน แล้วก็มีภาพหลายภาพมันมันไม่สวยมันดู มันดูไม่ค่อยดีป้าเปียกก็เลยลบออกนะคะสำหรับไลฟ์นั้น แต่สำหรับคลิปนี้ป้าเปียกก็พามาดู นี่อยู่ที่ไหนเอ่ยลงมาอยู่ที่พื้นเลยนะคะ เพราะว่าฝนตกวันนั้นน่ะ หลังจากที่ป้าเปียกมาไลฟ์สดวิ่งหลบฝนอะไรวิ่งหลบ <laughs> เหมือนฝนจะตกวันนั้น พอตอนกลางคืนมาคืนนั้นก็ฝนตกเห็นไหมคะ ป้าเปียกก็เลยพามาดูใหม่อีกทีหนึ่งนะคะสำหรับ ดอกคูณเสียงพิณของคุณลุงนะคะ แต่วันนี้ไม่มีเสียงพิณนะคะ วันนั้นมีทั้งดอกคูณทั้งเสียงพิณเลย แต่วันนี้พามาชมดอกคูณที่ไม่มีเสียงพิณนะคะ อันนี้นะคะป้าเปียกก็ให้ดูบรรยากาศ บรรยากาศต้นคูณต้นใหญ่ที่อยู่ข้างๆบ้านของเพื่อนบ้านนะคะ ซึ่งอยู่ไม่ไกลจากบ้านป้าเปียกก็เดินมานะคะ วันนั้นไลฟ์สดก็เดินมาดูดอกเยอะนะคะ วันนั้นฝนยังไม่ตกชะนะคะ แล้วก็วันนี้เหลือไม่มากนะคะ เหลือนิดหน่อยบนต้น ก็อยากจะถ่ายเก็บไว้เป็นที่ระลึกนะคะ ปีหนึ่งออกครั้งหนึ่งเสียดายมากเลยที่ถ่าย ตอนที่มันยังไม่ร่วงเยอะๆไม่ได้นะคะ แต่ก็ยังดีที่เหลืออยู่เท่านี้นะคะ อันนี้พามาดูดอกคูณ ขาดแต่เสียงพิณของคุณลุงแหละวันนี้นะคะ ให้ดูใกล้ๆอีกนะคะสำหรับดอกคูณสวยๆป้าเปียกซูมมาให้ดูใกล้ๆ สวยมากเลยนะคะ ดอกคูณนี่ก็คือดอกราชพฤกษ์ใช่ไหมคะ เป็นดอกไม้ประจำชาติของประเทศไทยเรา ซึ่งเป็นดอกไม้ที่ยืนต้นมั่นคงแข็งแรง ไม่ว่าจะมีมีฝนมีน้ำหรือว่าอยู่ท่ามกลางความแห้งแล้ง เขาก็จะยืนต้นแล้วก็ยังออกดอกสวยงามให้ได้ชื่นชมกัน เต็มท้องทุ่งไปหมดเลยนะคะ ที่ทุ่งนาตรงไหนที่มีดอกคูณมีต้นคูณเยอะๆก็จะเลื้องอลามสวยงามมากๆเลยล่ะค่ะ อันนี้ก็คือ ป้าเปียกก็ให้ดูภาพธรรมชาติที่สวยงามนะคะ ดอกไม้ บางต้นก็เกิดเองไม่ได้ปลูก แต่สำหรับของป้าเปียกต้นนี้ปลูกนะคะ ปลูกเองปลูกเอาไว้ ก็อยากจะแบ่งปันความสวยงามบรรยากาศดีๆของธรรมชาติน่าชื่นใจ ให้กับ เอฟ ซี พี่น้องของเพื่อนฟังนะคะ ลูกๆหลานๆได้ดูได้ชื่นชม นะคะ <laughs> ไม่ใช่ฟังสีชมป้าเปียกก็ปั๊มๆเผลอๆตลอดเลยนะคะเนี่ย ค่ะสำหรับคลิปนี้ป้าเปียกก็ขอฝากไว้ให้ชมเพียงเท่านี้นะคะ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์กับป้าเปียกด้วยเนอะขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ